เจสลินกินอะไรคะ หืม เจสลินกินอะไรคะ
เป็นกับแค่ก็คือ
โอ้อร่อยไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
โอ้อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยอย่างนี้เหรออ๋อ sorry อร่อยอย่างนี้เหรอ
มา
Ja.
ไม่ใช่
Bij Albert Heijn.
อันมันอยู่เอาใจกันนี้
เหรอคะ
ใช่
Gaan we kijken, doei.
โอเค
ไว้เอาใจ
อืม
Hier zo. Gaan we hier naar Albert Heijn? Gaan we hier?
ยาโอเค
Ja, beter hè, ze bewegen.
It's veel ver.
Hè?
อืม
It's so ver.
Gaan we maar even hier nou, of uh, wil je ver?
Nee.
Moeten we hier gaan?
Ik wil niet ver altijd.
Oké.
Ja, niet fair. Hè? Binnen of niet? Huh? Kan naar binnen?
Kan wel dan open.
Ja. ไหนจะ
En dat ding nou weer.
ดักป๊าป๊าก่อนไหนไหนดักป๊าป๊าก่อน เจสลินจะไป เจสลินจะไปเอ่อ เจสลินจะไปเอ่อซื้อของนะคะ นี่กำลังกำลังจะขึ้นรถ ไหน ไหนเจสลิน เจสลิน อ๋อเจสลินจะนั่งหน้า อ๋อเจสลินจะเป็นมาดาม โอเคเอาขึ้นก่อนค่ะ
ไม่
ขึ้นก่อนอ่ะขึ้นรถ เจสลินจะไป
ดูมา
Wat is dat?
เจสลินจะไปซื้อของ
Kijk.
Wil je hier zitten?
Kijk.
เจสลิน zitten zitten
Maar jij ไม่นั่งด้วย
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยว politie จับ
Wil je voorin zitten?
ไม่เอาค่ะ ลินจะนั่งคนเดียวก็นั่งคนเดียวบัดดังนี้
น้อง
โอเค
เขานั่งตัวนี้ซาเบอร์ไปเร็ว
Nee, niet samen.
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจจับนะลูก
ไม่
มานั่งข้างหลังเร็ว
ไม่
อ้าว เห็นไหมเจสลินดื้อ
Ga je doen?
เจสลินดื้อ เห็นไหม
ไม่ไปเร็ว
three minutes
Hè?
three minutes
Zat ze bij jou op dat stoeltje of niet?
ไหน
Nee, voorin.
อุ้ยเจสลินใส่โบสวยจังเลยค่ะฮะ
Nou, ga zitten hier. Ga hier
Nou,
Ja
zitten.
โอเค
doei.
Doei.
ฮะ zitten ja
Ga zitten nou.
เออเออใช่ไหมมามาหืม
Dan moet je achterin met mama.
หืมนั่งกับมาม่าไหมคะ อ่ะ ปิดตรงนี้ อ่ะ
Papa.
อ่ะ
Hey.
อ๋อโอเค ก็ไหม
Ik zit opa altijd.
ยะ <laughs> อ่ะ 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 เปลี่ยนที่นั่งค่ะ เจสลินเปลี่ยนที่นั่งก่อนนะคะ เจสลินนั่งตรงนั้นไม่ได้ เจสลินต้องนั่งตรงนี้ เดี๋ยวตำรวจจับนะคะ ใช่ไหมคะ ว้าว bye bye ค่ะ เจสลินไปจ่ายของกันค่ะ